สวัสดีครับจากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเสนอตัวนี้จะเป็น support นะครับของ Tynor อ่าอันนี้จะเป็นของอินเดียนะครับตัวนี้จะเป็น support หลังนะครับแบบนี้เลย นี่ด้านหลังกล่องนะครับก็จะมีวิธีการใส่นะครับ อ่าอันนี้ก็จะมีไซส์บอกขนาดนะครับ S M L นะครับอันนี้ก็จะมี ไซส์ S กี่นิ้วกี่เซนนะครับอ่าก็จะบอกให้ข้างกล่อง หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเวลาแกะออกมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นแกนเหล็กนะครับทั้งหมดสี่แกนนะครับแบบนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แกะออกแบบนี้ตัวนี้เป็นตัวกระชับ นะครับสองข้างซ้ายขวานะครับ วิธีการใส่วิธีการใช้งานนะครับเราแกะไอตัวกระชับตัวนี้ออกก่อนสองข้างนะครับแล้วก็แกะตัวนี้ตัวรัดออกนะครับในเขาจะมีลูกศรบอกอยู่นะครับว่าเอาทางไหนขึ้นนะครับก็คือทางนี้ขึ้นนี้นะครับหรือว่าให้โลโก้เขาอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึง ดึงให้ตึงมาตัวนี้ถ้ามันยังไม่กระชับยังไม่แน่นนะครับเอาตัวนี้รัดอีกทีหนึ่ง ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านก็จะประมาณนี้ก็จะเป็นแกนแบบนี้ โอเคครับหากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อได้ที่ร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรา รบกวนลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ สามสิบ คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักไปหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา ศูนย์แปดสี่ หกห้าแปด หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด หรือ ศูนย์แปดเก้า สี่เจ็ดเก้าเก้าแปดสองสอง นะครับ ร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับ ร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน สาม ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ